สำหรับ Title Update 20 หรือว่า Year 5 Season 3 นั้นมันก็มาพร้อมกับ Project Resolve ที่จะทำการแก้ไขปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงระบบต่างๆในตัวเกม ซึ่งสำหรับในวันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงรายละเอียดที่เขาได้ทำการปรับเปลี่ยนไปสำหรับ Project Resolve ในรายละเอียดที่เราน่าจะเจอ และต้องใช้มันทุกวันหรือทุกอาทิตย์เวลาเราเล่นเกม Division ภาค 2 รายละเอียดจะเป็นไงเราไปดูกันเลยครับ สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงกันเลยนั่นคือในส่วนของ Projects ไม่ว่าจะเป็น Daily หรือ Weekly Projects ก็ตาม Projects ต่างๆ เหล่านี้ณตอนนี้ใน Title Update 20 เป็นต้นไปนั้นมันจะให้รางวัลกับเราค่อนข้างเยอะ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ Daily Project นั้นเราจะได้ทั้ง Exotics Component SSD Calibration Bounty Recalibration Cache ของ High End 2 ชิ้น Point ของสาย Specialization รวมไปถึง Crafting Blueprints ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้โน้ตกันเลยสำหรับ Crafting Blueprints ตรงนี้นั้นเขาพูดถึง Blueprints ที่เราสามารถหาได้จาก Control Point เท่านั้น มันไม่ได้รวมกับ Blueprints ที่เราสามารถไปหาได้จาก Reconstructed Cache ของเกมโหมด Descent สาเหตุที่ผมสามารถสรุปเรื่อง Blueprints ของ Projects ได้แบบนี้มันเป็นเพราะว่าในส่วนของหน้าจอที่เราได้เห็นกันไป ผมได้ทำการล็อกอินเข้า ID ที่ 2 ไม่ใช่ตัวละครที่ 2 ซึ่ง ID นี้เป็น ID ทดสอบและไม่เคยทำ Blueprints อะไรเลย แล้วเมื่อผมล็อกอินกลับเข้ามาที่ ID หลักที่ได้ทำ Blueprints จาก Control Point ทั้งหมดไปเรียบร้อยตั้งนานมาแล้วนั้นทางฝั่ง Project มันไม่ขึ้น Crafting Blueprints ให้กับผม ซึ่งจากการทดสอบตรงนี้และรวมไปถึงประเภทของ Blueprints ที่มันบอกว่ามันเป็น Crafting Blueprints เราก็สามารถยืนยันได้เลยว่า Blueprints ที่มันให้ใน Project ที่มาพร้อมกับ Project Resolve นั้นมันเป็น Blueprints ที่เราสามารถหาได้จาก Control Point นั่นเอง อีกส่วนหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญนั่นคือ requirement ในการทำ project นั้นๆให้สำเร็จนั้นมันได้ถูกลดลงในบางอันยกตัวอย่างเช่น Summit Weekly Project จากเมื่อก่อนที่เราจะต้อง complete ทั้งหมด 30 ชั้น ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 15 ชั้น และจำนวน XP เราได้เราก็ได้เพิ่มขึ้นมา เท่ากับ 1 level SSD Project ของฝั่ง Dark Zone และ Conflict เขาก็ได้ปรับทำให้เราสามารถทำมันได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่นของฝั่ง Dark Zone เองนั้น เรามีความจำเป็นที่จะต้อง extract ของออกมา และเราไม่จำเป็นที่ต้องฆ่า Rogue Agent แต่ทว่าทางฝั่งของ Conflict เองนั้น ตาม patch note ที่เขาได้เขียนมาของ Project Resolve เขาบอกว่าเขาได้ทำการลบ requirement ที่เราจำเป็นต้องชนะ Conflict ออกไป ซึ่งณตอนนี้อย่างที่เราได้เห็นในเกมนั้น เรามีความจำเป็นที่จะต้องชนะอย่างน้อย 1 ครั้ง ซึ่งสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมกับ Project และ Patch Note ที่เขาได้เขียนไว้ใน Project Resolve นั้นมันไม่ตรงกัน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องจับตามองว่ามันเป็นบั๊กของ Project ในอาทิตย์ถัดไปหรือไม่ เรื่องถัดมาอยากจะพูดถึงนั่นคือในส่วนของระบบ expertise และจำนวนทรัพยากรที่ใช้ในการตีบวกในแต่ละเลเวล ซึ่งก่อนที่เราจะไปต่อกันเลยนั้นระบบ expertise มันถูกใส่ไว้ภายใต้ระบบของ tinkering หรือว่า tinkering station ที่เราสามารถเปิดที่ไหนก็ได้ ซึ่งรายละเอียดของระบบ tinkering นั้นเราได้ cover กันไปแล้วตั้งแต่ PTS ซึ่งสำหรับวิดีโอในเรื่องของการอธิบายสำหรับระบบ tinkering นั้นเดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ให้ใน description หรือในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ครับ สำหรับระบบ Expertise จาก Project Resolve ที่ได้ถูกปล่อยมาพร้อมกับ Title Update 20 นี้นั้น เขาได้เขียนบอกไว้ว่าเขาจะลดจำนวนทรัพยากรที่เราต้องใช้ในการตีบวกลง ซึ่งในความเป็นจริงนั้นเขาได้ลดจำนวนทรัพยากรที่ใช้ในการตีบวกลงไปเยอะมากๆเลยทีเดียว ซึ่งจากตารางที่เขาได้โชว์ออกมานั้น ผมอยากจะให้โน้ตกันไว้เลยนั่นคือในส่วนของจำนวนทรัพยากรที่เขาโชว์มาทั้งหมดนั้น นั่นคือจำนวนทรัพยากรที่เราจะต้องใช้ทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ Exotic Material ตั้งแต่ level 11 ถึง 24 นั้น เราจะใช้ Exotic Material หรือว่า Exotic Components ทั้งหมด 42 อัน ในการที่เราจะตีบวกตั้งแต่ 11 ถึง 24 เรื่องถัดมาอยากจะพูดถึงนั่นคือในส่วนของเกมโหมด Descent กับการเปลี่ยนแปลงของมัน สำหรับเกมโหมด Descent สิ่งแรกเราจะต้องไปดูกันนั่นคือในส่วนของ Talent Pool ที่เขามีให้ Talent Pool ตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของ Project Resolve ที่เขาบอกว่า Talent ทั้งหมดที่เราเคยมีใน Descent นั้นมันจะไม่สามารถใช้งานได้ทุกครั้งที่เราลง มันจะสุ่ม Talent เข้าออกตามระยะเวลาของมัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น Talent Trauma ในฝั่งของ Utility มันไม่โชว์อยู่บนหน้าจอตรงนี้ นั่นหมายความว่า Descent Loop นี้ที่เราลงไป ตั้งแต่ต้นจนจบ เราจะไม่มีวันเจอ Talent Trauma แบบนี้เป็นต้น การที่เขาทำแบบนี้มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเช่นเดียวกัน ทางฝั่งของข้อดีนั่นคือในส่วนของ Talent เราจะสามารถอัปเกรดมันขึ้นไป tier 10 ได้เร็วขึ้น หรือเรียกว่ามีโอกาสที่จะอัปเกรดมันขึ้นไปได้เร็วขึ้น เพราะ choice ของเรามันน้อยลง แต่ทว่ามันก็มีข้อเสียยกตัวอย่างเช่นเดิมครับ ในส่วนของ Trauma มันไม่มี นั่นแปลว่า Talent ที่เราเคยชอบ หรือว่าจำเป็นที่ต้องใช้ตลอดทุกครั้งที่เราลง Descent ในบางครั้งที่เขา rotate Talent มาเราจะไม่สามารถใช้มันได้ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับ Talent Rotation ของเกมโหมด Descent ทางฝั่งของ NSA Station ที่ถูกผูกไว้กับเกมโหมด Descent มันก็มีของเข้ามาใหม่เช่นเดียวกัน จาก Project Resolve นั้นเขาได้บอกเลยว่าเขาจะนำ Cache ต่างๆ เข้ามาใส่ใน NSA Station ยกอย่างเช่น Reconstructed Cache Exotic Cache Name Cache รวมไปถึงชุดยูนิฟอร์มต่างๆ ที่เราสามารถเลือกซื้อได้ รวมไปถึงปืน Exotic ตัวใหม่ที่มาพร้อมกับ Year 5 Season 3 Vindicator สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้โน้ตกันไว้นั่นคือในส่วนของ Reconstructed Cache ที่เราสามารถซื้อได้นั้น สาเหตุที่เราเลือกตามหามัน เพราะว่าในการเปิดกล่อง Reconstructed Cache ทุกครั้งนั้นมันจะให้ Blueprints กับเราที่เป็น Name Item การที่เขาเอากล่องนี้มาใส่ใน NSA Station นั่นหมายความว่าถ้าเราลง Descent พอ เราสามารถเลือกที่เอา NSA Tech มาซื้อกล่อง Reconstructed Cache เพื่อเปิดสุ่มหา Blueprints ที่เราต้องการ การที่เขาเอา Reconstructed Cache มาใส่ใน NSA Station ตรงนี้นั้น มันจะช่วยลดจำนวนครั้งที่เราจะต้องลงเกมโหมด Descent เพื่อที่จะสุ่มหากล่อง Reconstructed Cache ในส่วนของ Name Item ที่เขาจะ drop มาให้เป็น Blueprint นั้น มันจะไม่สนในเรื่องของการ drop ว่ามันจะ drop มาจาก Dark Zone หรือ Light Zone มันจะสามารถมี Blueprint ได้หมด ยกตัวอย่างอย่างเช่นส่วนของกระเป๋า The Gift Providence Defense Brand Set ที่เมื่อก่อนเราจะต้องไปหาใน Dark Zone เราก็สามารถมี Blueprints ได้จากการที่เราสุ่มเปิดกล่อง Reconstructed Cache จากเกมโหมด Descent และสำหรับ Year 5 Season 3 นั้นมันไม่ใช่ patch แรกที่เราสามารถหา Name Item ที่เป็น Blueprints แบบนี้ได้ แต่มันเป็นเพียงแค่ครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสมา cover กันใน topic เรื่องนี้ สำหรับภายในเกมโหมด Descent เองก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน ในส่วนของ Project Resolve เองนั้นเขาได้ทำการ buff ปืนของเราขึ้นมาในเชิงของ stat ไม่ว่าจะเป็น damage rate of fire หรือ magazine ซึ่งณตอนนี้เท่าที่เห็นในเกมใน Year 5 Season 3 นั้น buff ต่างๆ ที่ตัวปืนมันได้รับใน Open World หรือว่าในตัวเกมหลักนั้น มันก็ให้กับในส่วนของเกมโหมด Descent เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ P416 จาก Project Resolve นั้น P416 นั้นเขาได้ buff ขึ้นมาในเรื่องของ Rate of Fire เพิ่มเข้ามาอีก 50 หน่วยทำให้ P416 ใน Descent นั้น ณ ตอนนี้มี Rate of Fire สูงถึง 800 RPM กันเลยทีเดียว เรื่องถัดมาของเกมโหมด Descent นั่นก็คือการเจอ Nemesis จาก Project Resolve นั้นเขาได้บอกไว้ว่าเราจะสามารถเจอ Nemesis ได้ตั้งแต่ Loop 4 ถึง Loop 9 ซึ่งอันนี้เป็นการ adjust มาใหม่เพื่อทำให้เราเจอ Nemesis ได้เร็วขึ้น ซึ่งมันจะทำให้เราเสียเวลาใน Descent น้อยลง ทีนี้คำถามมันก็คือในส่วนของ Project Resolve นั้นเขาได้ทำอะไรเพื่อทำให้เราสามารถไปเจอ Nemesis ได้เร็วขึ้น เร็วถึงขั้นที่ Loop 4 เราก็สามารถเจอ Nemesis ได้แล้ว สิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงจริงๆ นั่นคือในส่วนของ Heat Level ในแต่ละห้องสำหรับ Hard นั้นมันจะได้ 3%ต่อ 1 ห้องที่เราสามารถทำผ่าน ทางฝั่งของ normal เราจะได้ heat เพิ่มถึง 5%และ easy เราจะได้ heat เพิ่มถึง 7%การที่เขาเพิ่ม heat level ในแต่ละห้องแต่ละระดับความยากตรงนี้นั้น มันเลยส่งผลทำให้เราสามารถเจอ Nemesis ได้เร็วขึ้น เร็วที่สุดคือ Loop 4 นั่นเอง เรื่องถัดมาจริงๆ แล้วมันเกี่ยวข้องกับระบบ Armor Kit ที่ถูกเปลี่ยนแปลงทั้งเกม จากเมื่อก่อนที่เราสามารถใช้ Armor Kit ได้โดยการกดค้างนั้นปุ่ม Armor Kit เราสามารถกด Double Tap มัน แล้วมันจะสามารถใช้ Armor Kit ทันที และ heal ตัวเรา 25%ซึ่งจริงๆ ฟังก์ชันตรงนี้เราสามารถใช้ข้างนอก Descent ได้ แต่สาเหตุที่ผมเลือกไฮไลท์ในเกมโหมด Descent นั่นเป็นเพราะว่าการที่เรากดใช้ Armor Tap แบบ Double Tap ตรงนี้นั้น มันยังมีบั๊กที่เมื่อเราใช้แล้วมันจะไม่ติด เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่อยากจะโน้ตไว้สำหรับการใช้ Armor Kit ของ Project Resolve ที่ทำมาใหม่ กับการเล่นในเกมโหมด Descent ครับ และเรื่องสุดท้ายนั่นคือในส่วนของ Skill Mod อย่างที่เราทราบกันดีใน Project Resolve มันบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้stat ที่สูงกว่าหรือดีกว่านั้น มันจะนำมาทดแทน Skill Mod ตัวเก่าที่มีค่า stat ต่ำกว่าทันที ซึ่งจากประเด็นตรงนี้มันก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญ อยู่ตรงที่ว่าถ้าเราต้องการฟาร์ม Skill Mod ให้กับเพื่อนของเรา ถ้ามันทำอย่างนั้นจริง เราจะไม่สามารถเอา Skill Mod ไปให้เพื่อนของเราได้เลย ซึ่งจากปัญหาตรงนี้ก็ทำให้ผมได้ไปทดสอบ ซึ่งผลลัพธ์ของการทดสอบมีดังนี้ อย่างแรกเลยนั่นคือถ้าเราฟาร์ม Skill Mod กับเพื่อนของเรา แล้วมัน drop มานั้น ตราบใดก็ตามที่มันยังขึ้น share item อยู่ หรือเราจะสามารถแชร์ได้ โดยที่เวลามันยังไม่หมด มันจะไม่นำเข้าไปในระบบที่ Project Resolve เขาพูดอยู่ นั่นคือการย่อยแบบ auto ข้อสรุปเบื้องต้นอันที่ 2 นั่นคือในส่วนของชื่อของ Skill Mod และ Stat ภายใน Skill Mod นั้นๆ มันจะต้องเป็น Stat เดียวกันและชื่อเดียวกัน มันถึงจะทำงานตามที่ Project Resolve เขาได้พูดถึง ยกตัวอย่างเช่นส่วนของ Chromatic Training ตัวนี้นั้น มันสามารถออกมาได้เป็น Burn Strength และ Damage เพราะฉะนั้นในส่วนของการทำงานใน Project Resolve ที่เขาได้พูดถึงมันจะไม่ทำงาน โดยการ auto ย่อย mod ของเรา แต่ว่าในส่วนของ Feat Strip เองนั้น ชื่อของมันไม่เหมือนกับ Chromatic Training แต่ถ้าว่ามันมี Burn Strength อยู่ เพราะฉะนั้นเจ้าตัว mod ตัวนี้มันก็จะไม่ถูกย่อยแบบ auto เช่นเดียวกัน ซึ่งจากการทดสอบทั้งหมดตรงนี้ผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นเพียงแค่การทดสอบเบื้องต้นเท่านั้น เนื่องจาก variation ของ skill mod มันมีค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นภายในอนาคตถ้าทาง developer เขาได้ทำการชี้แจงออกมา เพิ่มเติมในเรื่องการทำงานของ Project Resolve กับ Skill Mod ตรงนี้ยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไว้เป็นรายละเอียดภายใต้วิดีโอนี้ในคอมเมนต์ครับ เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงของ Project Resolve เบื้องต้นที่จะส่งผลกับการเล่นของเรารายวันกับผมทาเคชิในวันนี้ไงขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมกันอย่าลืมกด like share คอมเมนต์ subscribe เดี๋ยวพบกับผมทาเคชิใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงนี้กราบสวัสดีครับ